สวัสดีครับ นี่คือรายการ VGX-THE-DECK Profile นะครับสำหรับคลิปนี้ครับเป็นคลิปเป็น อาโธร่า สา Re:B และบวก อาโธร่า SPS นะครับ มาดู deck นี้ประสบลองเล่นแล้วข้างๆ ไม่ค่อยยากนะครับ คือส่วนมากผมได้ขึ้นมือใบนี้ไม่ได้ Re:B buddy Re:B เลยนะครับต้องเราเป็น buddy ตัวนี้มาดูกันที่แม่มีอะไรบ้างมาดู buddy ของเราใส่อาโธร่าร่างนี้4ใบ ตัวนี้ก็ข้างๆถอดข้างๆตีมาหลาย wave นะครับ แล้วก็ออทาร่า Original Re:B ใส่4เหมือนกัน ตัวนี้ก็หาออโทร่า ของเราก็ได้หาออโทร่าจากกองได้ แล้วลงทับมันการใบนี้ อยู่ใน soul หรือในช่องกลาง พวกใบแต่มันจะไม่ถูกทำลาย แต่ไม่ได้เจ็บและทุกใบได้บวก Defense Power 5,000 นะครับ ข้างๆนี้ แล้วก็ใบนี้จากชุด XPT 02 ข้างๆของเก่าหายากคือเทคบางคนไม่ค่อยใส่ไงในยุคนั้น ตอนนี้ใส่แล้วเพราะว่า เรามี item ที่มันสามารถตีบวกอันนี้2คลิกนะครับ ไม่สามารถตีในช่องกลางได้นะครับ แล้วก็ผีเสื้อ PS ใส่3นะครับ เอ้ย ที่จริงอะหยิบผิดก็คือใบนี้ผีเสื้อใส่4ตัวนี้ หาเครื่องป้องกัน ไม่ได้หา item หาเครื่องป้องกันอย่างเดียว แล้วใบนี้เอายัด soul จากห้อง item หรือ monster อาโทราคิวจั่วนะครับใบนี้ข้างๆนี้เราไม่ได้เสร็จเล่นสายป้องกัน เราเล่นสายบุกอย่างเดียวนะครับ ใบนี้หา item ใส่2ใบนะครับ ปกติใส่4ไม่ใช่เหรอ ใช่แต่บางทีอ่ะมีหัวหา item อยู่แล้ว มีทำไมหัวจั่วเยอะอยู่แล้วนะครับ มาดูกันสิว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเก็บของแป๊บนึง ต่อไปเวทมนต์ Future Palace นะครับ ใส่4ตัวนี้เอาไว้เล่นกับอาโทร่าล่าง ตีบุกนะครับ คือเทคใจหนึ่ง gauge นำเข้า soul จั่ว1นะครับ เพิ่มพาว ได้รับ soul guard ไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกออก ไม่ถูก rest ด้วยความสามารถคู่ต่อสู้ไปนั่นเก่งอยู่แล้ว แล้วก็ใบนี้เก่งสุดนะครับ ที่จะตัวเองยัดโค soul ชาร์จฮิวนะครับ เมื่อเลือกการสนามคู่แข่งหนึ่งใบทำลายการนั้นและยิงหนึ่งนะครับ แล้วใบโล่ใส่สี่ตัวนี้ก็เอาช่องหลอดสองใบเข้า soul item หรือ monster อาโทล่าก็ได้แต่ บัดดี้ Future Guard Buddyfight Re:Birth แน่นอนนะหาของข้างๆยากเราก็ใช้ใบนี้หาของ แล้วก็ใบนี้ถอด soul heal 1จั่ว2นะครับ ข้างๆที่ หาง่ายขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ Iris Island ใส่2ตัวนี้ก็บอกในนี้ก็บอกว่าถอด soul หนึ่งใบ เปิดซาวหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือยัด gauge นะครับจะเพิ่ม gauge แต่ข้อเสียเพิ่มเปลือง soul ด้วย ใบนี้ใส่2ตัวนี้ก็แค่เอายัด soul ชาร์จจั่วเทละครั้ง ทุกใบที่ไม่ถูกยกด้วยความสามารถคู่ต่อสู้ ทุกไม่ถูกยกอยู่แล้ว และใบนี้เอา monster สองใบลงหลอบนะครับใบนี้ข้างๆใช้ จำเป็นด้วยนะครับ แล้วก็เวทจ่าย2จั่ว2ถ้ามีวิซึบแล้วก็ในช่องกลางนะครับ แล้วก็ใบนี้หยิบของจากหลุมได้นะครับ แล้วก็ ใบนี้ใส่โอใส่ item จากหลอบหรือจากกองจากหลอบหรือ เลือกคำสนามเราหนึ่งใบจนจบ turn นี้ การที่เลือกนั้นสามารถโจมตีและทำลายคู่แข่ง monster ทำลายการ monster และ stand การถ้าทำลายสำเร็จ stand กันที่เลือกนั้น ก็คือเอาอารมณ์ง่ายๆตีเศษลุกตีเศษลุกนะครับ แต่ผมไม่เอาไปสมใส่ item มากกว่านะครับ ไปเวทป้องกันแค่อันนี้ไปใส่มีเดียวคือยกเลิกตีฮิวหนึ่งโจหนึ่งนะครับ นี่เหตุผลมันใส่เท่านี้ ต่อไป item ใส่3พอนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะเพราะเราขึ้นมืออยู่แล้ว แล้วก็ไม่ตาย น่าจะโดนแบนแหละในเร็วๆนี้ ขอไม่โดนแบนเอออันนี้ ก็รู้อยู่นะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมให้ด้วยนะครับ อย่าลืมรอนะผมหมายถึงว่าอย่าลืมรอนายครับผมจะเปิด